เหรียญสองบาทวาระที่สองและวาระที่สิบสามขอกราบสุขสวัสดีทุกท่านทุกคน ท่านผู้ที่ชื่นชอบสะสมเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบเหรียญเก่าเหรียญใหม่แบงก์เก่าแบงก์ใหม่แบงก์ที่ระลึกต่างๆนะครับ ครับวันนี้นะครับอยู่กับช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับเช่นเคยอยู่กับปู่หนานปู่หนานก็มีสองเหรียญ มา อัปเดตข้อมูลนะครับ มา บอกมาเราที่มาเรื่องราวของเหรียญต่างๆและอัปเดตราคาณปัจจุบันกันนะครับ ซึ่งวันนี้มีสองเหรียญสองบาทนะครับชนิดเนื้อ ทองแดงนิกผสมนิกเกิลนะครับเนาะ ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ปู่หนานนะครับ ถ้าหากว่าปู่หนานได้อ่านผิดอ่านถูกได้บอกข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอสุมาประทานอภัยมาณโอกาสนี้ตัวนะครับเนอะเอาละครับเนาะเรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับเนาะซึ่งเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ที่ระลึกวาระที่สิบสามนะครับนอกคือเหรียญเจ็ดสิบปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองคือเหรียญนี้นะครับ คือเหรียญนี้ นะครับ ครับ ซึ่งเป็นเนื้อทองแดงผสมนิกเกิลนะครับมีการครบวาระเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งประกาศออกใจวันที่สิบสี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเช่นกันนะครับมีเส้นผ่า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุด สาม กรัมนะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดก็อยู่ที่ สามล้านเหรียญด้วยกันนะครับสามล้านเหรียญด้วยกันนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเนาะ ก็ ถามว่านักกับบานักนะครับถามว่าน้อยก็คือว่าบาน้อยก็พอดีแต่ก็หายากแล้วนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หายากนะครับชนิดนี้แต่เหรียญ วาระนี้นะครับก็จะมี แบบชนิดราคาอื่นตัวนะครับเนาะมีตั้งแต่สามบาทอย่างตัวนะครับเนาะ อันนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดาบักคัดเงานะครับ สภาพก็ดูนะครับเนาะ <laughs> ตามสภาพนะครับ อาจจะยืนไปหน่อยนะครับเนาะ ก็นำมารีวิวอัปเดตข้อมูลทุกท่านทุกคนได้รับทราบกันนะครับ เอาละครับเนาะเรามาดูนะครับลักษณะของเหรียญกันนะครับตรงด้านหน้านะครับตรงด้านหน้าด้านหัวนะครับมาดูตรงกลางนะครับจะเป็นพระบรมรูปทั้งสามพระองค์นะครับ เอามาเริ่มจากด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเฮาของเหรียญพระองค์แรกนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงสรองพระองค์คุยวิริยะฐานะ นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ พระองค์นะครับ ทรง ฉลองพระองค์ด้วย ชุดคุยวิทยาฐานะนะครับเนาะ นิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ ครับเนาะ ถัดมานะองค์กลางนะครับก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จ พระรามาธิบดีศรีสินธรมหาชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์นะครับ พระองค์นะครับ ทรงฉลองพระองค์ นะครับ ทรงฉลองพระองค์คุยวิริยะฐานะนะครับพระบรมราชูปถัมภพ นะครับของเนติบัณฑิตสภาในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ นะครับ ถัดมานะครับเนาะ ถัดมา ก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงสรองพระองค์คุยวิริยะฐานะดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งสามพระองค์นะครับได้พินพระพักตร์ไปทาง ด้าน ซ้ายของเฮาด้านขวาของเหรียญนะครับ ด้านขวาของเหรียญนะครับ เอามาดูขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญขอบเหรียญด้านบนนี่จะเขียนว่า นะครับจุฬาลงกรณ์ปลนะครับ นี่ก็จะเป็นรัชกาลที่ห้านะครับเนาะ วชิราวุธปลนะครับรัชกาลที่หกนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับนี่เป็นรัชกาลที่เก้านะครับนี่ลักษณะของเหรียญด้านหน้านะครับ ซึ่งเป็นรูปครอบเฟืองนะครับรูปครอบเฟืองนะครับรูปครอบเฟืองนะครับมีสีแดงนะครับเนาะมีเส้นสีแดงขีดนะครับทับนะครับขอบนะครับขาดไว้นะครับ นะครับซึ่งเป็นออกแบบดีไซน์มาเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเนาะเป็นเหรียญที่ระลึกที่ว่าหายากละตอนนี้นะครับ เอามาดูลักษณะทางด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญนี่นะครับ อ่า อาจจะ อันนี้ไปหน่อยนะครับอาจจะเก่าไปหน่อยนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางนี่นะครับตรงกลางนี่ก็เป็น กลางเหรียญนี่ก็เป็นรูปเครื่องหมายราชการนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นรูปพระเกี้ยววางบนหมอนนะครับพระเกี้ยววางบนหมอนประกอบไปด้วย ดอกจามจุรีจำนวนหกดอกนะครับดอกจามจุรีจำนวนหกดอกนะครับ อ่าครับ ดอกจามจุรีจำนวนหกดอกนะครับซึ่งหมายถึงครบรอบนะครับครบหกรอบนะครับซึ่งหมายถึงครบหกรอบแห่งการสถาปนา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเนาะ นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านบนนะครับจะเขียนว่า นะครับจะเขียนว่าเจ็ดสิบสองปีแห่งการสถาปนานะครับมหาวิทยา สถา ต้องขออภัยตัวนะครับจะเขียนว่าเจ็ดสิบสองปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างนะครับก็จะเขียนมีข้อความเขียนว่ายี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ นะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับ เลขสองตรงนี้นะครับจะบอกราคาหน้าเหรียญนะครับเลขสองไทยนะครับเราด้านซ้ายของเฮานะครับด้านขวาของจะเขียนคำว่าบาทด้านขวาเฮานะครับจะเขียนคำว่าบาทนะครับ นี่คือคุณลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะ นะครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับผลิตขึ้นเพื่อเป็นเหรียญที่ระลึกของมหาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษามหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งประกาศจัดก่อตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงเป็น ผู้ก่อตั้งครั้งแรกนะครับ แล้วได้ทรงพระกรุณา ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับ ฮือ จัดตั้งในพระมหาราชวังนะครับพระมหาราชวังในมหาลัยนี้นะครับนอกมหาลัยนี้จัดตั้งมหาราชวังเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสองนะครับพร้อมด้วย พระราชทานนะครับพระบรมราชานุญาตให้ อัญเชิญพระเกี้ยวนะครับ คือเป็นตราสัญลักษณ์เครื่องหมายของโรงเรียนนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าหากว่าอ่านผิดอ่านถูกอย่างใดนะครับต้องขออภัยตัวนะครับ คนเขียนบริอ่านคนอ่านบริเขียนอย่างที่ว่าไว้นะครับอันนี้เหรียญนี้นะครับก็ซื้อหาเล่นการหายากนะครับก็จำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญเสร็จแล้วก็ ซื้อราคา ตามสภาพนะครับตั้งแต่สี่สิบถึงหกสิบบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ สี่สิบถึงหกสิบตามสภาพของเหรียญนะครับ นะครับเนาะ เอามาเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองนะครับเนาะเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญสองบาทนะครับที่ระลึกนะครับวาระที่สองนะครับเป็นวาระที่สองคือเหรียญปีเยาวชนแห่งชาตินะครับปีเยาวชนแห่งชาติ นะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ เป็นเนื้อทองแดงผสมนิกเกิลเหมือนกันนะครับมีการครบวาระนะครับเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับประกาศออกใจเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ยี่สิบสองมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม กรัม นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าล้านสิบเอ็ดเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าล้าน สิบเอ็ดเหรียญนะครับ นะครับเนาะ ซึ่งเป็นเนื้อ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเอามาดูลักษณะของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับเนาะด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตรงกลางก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าเฮานะครับเนาะ นะครับ ทรงฉลองพระองค์คุยนะครับแบบจอมทัพเต็มยศนะครับนี่เนาะ นะครับ จอมพระองค์คุย นะครับ ขอบทางด้านซ้ายนะครับขอบของเหรียญขอบทางด้านซ้ายอ่านว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับขอบทางด้านขวาลงมานะครับ ก็จะ มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับเนาะ ด้านขอบนะครับขอบเป็นขอบเฟืองนะครับเนาะมีคาดด้วยสีแดงเหมือนกันนะครับคาดด้วยสีแดงเหมือนกันเหรียญนี้ยังสภาพยังโอเคนะครับยังสวยงามนะครับยังสวยงาม เอามาดูด้านหลังนะครับเนาะเหรียญนี้ออกแบบแบบพระเศียรตรงเป็นเหรียญปกตินะครับเนาะบักคัดเงานะครับอยู่ในสภาพใหม่นะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางนี่นะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของปีเยาวชนสากลนะครับเนาะตราสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นรูปหน้าคนนะครับอยู่สาม คนนะครับรูปหน้าคนอยู่สามรูปซ่อนกันนะครับแล้วก็มีดอกชัยพฤกษ์ขึ้น ตรงกลางนะครับ ขอบทางด้านซ้ายนะครับจะบอกราคาหน้าเหรียญอยู่สองบาทนะครับขอบทางด้านขวาก็จะเป็นคำ บอกหน้าเหรียญกันคือสองบาทเป็นเลขอาราบิกภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างคำว่าบาทนะครับด้านซ้ายจะเป็นเลขไทยและภาษาไทยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็นะครับข้อความขอบเหรียญทางด้านบนจะเขียนว่าปีเยาวชนสากลนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษนะครับเนาะ ข้อความภาษาอังกฤษนะครับคริสต์ศักราช อ่า หนึ่งเก้าแปดห้านะครับเนาะหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ ครับด้านล่างนะครับขอบด้านล่างจะเขียนประเทศไทยนะครับแล้วก็มีไทยแลนด์นะครับนี่คือคุณลักษณะของเหรียญ ที่ระลึกนะครับปี เยาวชนสากลพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าล้านสิบเอ็ดเหรียญก็ผลิตเยอะนะครับแต่ก็หายากเหมือนกันนะครับเนาะ หายากอยู่เหมือนกันนะครับผู้นายมีอยู่ สองสาม เหรียญนะครับเดี๋ยวนี้นะครับได้มา นะครับก็ได้นำมาอัปเดตข้อมูลมาบอกมาเรา มากล่าวกันทุกท่านทุกคนนะครับเหรียญนี้ซื้อหาเล่นกันก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบบาทนะครับห้าสิบถึงหกสิบบาทนะครับซื้อหาเล่นกันถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆ ยู เอ็น ซี นะครับอ่าหรือว่าเป็นแบบเหรียญแบบคัดเงาก็จะมีราคานะครับหลักร้อยหลักพันไปนะครับ เป็นสองเหรียญที่ควรน่าสะสมเก็บไว้นะครับเนาะเพราะว่าเหรียญบางเหรียญนะครับ อ่าบ่งบอกนะครับถึงที่มานะครับบ่งบอก ความสำคัญนะครับวาระต่างๆนะครับเนาะ ว่าในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นอย่างแบบไหนแบบไหนนะครับเนาะที่ผลิตเป็นที่ระลึกเพราะอย่างถึงที่ระลึกนะครับก็จะบ่งบอกถึง ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้นะครับเขาจะย้อนประวัติศาสตร์ไปด้วยกับเหรียญนะครับอย่างเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสถาปนานะครับเนาะ สถาปนานะครับเจ็ดสิบสองปีนะครับต้อง ของมหา ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก่อตั้งครั้งแรกเมื่อเมื่อสามสิบมีนาคมสองพันห้า สองพันสี่ร้อยสี่สิบสองนะครับ นะครับเนาะ นี่ครับ อ่าก่อตั้งครั้งแรกใน อ่าใน สมัยของ รัชกาลที่ห้านะครับแล้วเหรียญนี้นะครับนะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีเยาวชนนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับเนาะ หาสมได้สวยงาม ครับหากแม่นว่าผู้นั้นได้ มีข้อมูลขาดตกบกพร่องอย่างใดก็ดีต้องขอสุมาประทานอภัยมาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผู้นั้นด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในทำในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ส่งมาทางไลน์ตัวส่งภาพเหรียญมานะครับเนาะถ้าหากผู้นานได้เข้าไปอ่านใจอย่างใดก็ดีก็ต้องขออภัยนะครับเหรียญในทางช่องของผู้นานสาวบาทสนใจก็จะติดต่อไปทาง ไลน์ที่ท่านส่งมานะครับเนาะต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเนาะ นะครับสำหรับนะครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับสำหรับสองเหรียญที่ระลึกนี้นะครับ กับผู้นานนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะขอกล่าวคำว่า ขอกล่าวคำว่าสุขสวัสดีนะครับจงมีแด่ทุกทุกท่านทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาจุเยี่ยงจุประการนะครับทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ